โอฮาโอฮาโอฮาโอ ฮาโอฮาโอฮาโอ สาธุสากวันทาใส่เก่า สาธุสากวันทาใส่เก่า วายฮอดเจ้า องค์พาย
สูงสูง สาธุ
โอเค สาธุเด้อขึ้นสูงสูงไปหอดพญาแถนพุ่นล่ะ ให้ไปทาง ฝนลงมาแน่ใส่หน้ากูแน่ มันแห้งมันแรงเหลือหายเหลือหึ่น ตกมาแห้งกูได้เด้อสาธุไปแง่ตูดพญาแถนขึ้นเด้อ
ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ได้เวลาหลายๆ3 2 1ไป
กูว่าแล้ว
ว่าแล้วว่ามันสิว่าเกิด
โอ้ยบ่ขึ้นก็เอากันลงตมชึก ชึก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  อุ้ยตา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 ย
ไป เขาป้อจะได้เลยคือมันเลยก็ได้หน่อยอยู่นี่โอ้ย
ตายมาพ่อมึงละบักกล้วย
ว่าแล้วเฮ็ดผิดสูตรแน่นอนเลย
แม่นว่ะ
เดี๋ยวมื้ออื่นมึงเตรียมตัวไว้เด้อ
เออ
กูสิพาไปค่ายไง
ไปหยัง
ไปเอาสูตรน้ำเขา
แม่นว่ะ
แม่น
กูว่า เที่ยวนี่ จวดเที่ยงทีลี่ เหลือนั่นก็แล้วแต่เมือง
เดี๋ยวนี้บ่พลาดดอกเด้อ บ่พลาดดอกกูว่านั่น คันมันพลาดเฮาไม่ก็ได้เฮ็ดไปก็ได้
หากก่อนมึงลืมสูตรฉันบ่
<laughs> สงสัยกูลืมพิธีกรรมว่าเสี่ยว
พิธีกรรมอิหยัง
โอฮาโอกะฮาโอฮาโอ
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 บั้งไฟบ่ขึ้นก็เอากันลงโตม
บั้งไฟ บ่ขึ้นก็เอากันลงตูม
<laughs> กูว่าแล้ว
อีกแล้ว กูว่า พึ่งวิธีอื่นซะเพื่อน
มึงสิพึ่งวิธีใดอีก
เฮาสิพึ่งความเชื่ออยู่จั่งซี้บ่
กูก็มองบ่เห็นทางอื่นหรอกเด้เสี่ยวเฮาต้องไปให้สุดดิ
เอาก็หาวิธีอื่นให้เพียน
หาวิธีใด
กูก็บ่รู้คือกัน
สาธุ
ผู้ขาขอฟ้าขอฝนตกใส่ไร่ใส่นาผู้ขาเด้อใส่ข้าวผู้ขาเด้อสาธุ
สาธุหลวงพ่อใหญ่ ให้บั้งไฟผู้ขาขึ้นสูงๆ ไปฮอดพญาแถนเพิ่นเด้อให้ฝนได้ตกลงมาใส่นาผู้ขา สาธุ
ไป มาเสี่ยวหมอ
มาสิสอนวิธีเฮ็ดบั้งไฟ ส่วนผสมคือ ขี้เกียจ4 กิโล
เอาซ้ำนี่บ่
แล้วนี่ล่ะ
ถ่าน1 กิโลต่อน้ำ1แก้ว
อยากได้อันนี้
บ่ ไปจุดใส่หัวผัวมันแตกติ
เฮ้ย มันเป็นตะยุ่งยากถึงหัวหน้า
มันก็สูตรของมันมาจั่งซี้ เพิ่นพาเฮ็ดมาจั่งซี้มันก็ต้องเฮ็ดแบบนี้
ฟังดีๆแน่ฮู้
โอ้ มันล้มมันล้ม
มือกับแป้งแดงแป้งแดงอยู่โลด
<laughs> อยู่แล้วอยู่แล้ว
อย่าคุยอย่าคุย
มันนี่ละมือกูจัดมันน่ะ
ไป ว่าไงนี่ เออ
<laughs> เจ๋วมีอีกไหม
โอ้ยหมุน
มาดีๆมาดีๆหมุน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 
มึงแม่หมุนแม่
เอาตัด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 ไปนี่ ตัด
ตัดก่อน เพื่อน มึงว่า เที่ยวนี้บั้งไฟเฮาสิขึ้นบ่
มั่นใจครับเที่ยวนี้ ขึ้นแท้ช่วงสิฮอดดาวเทียมพุ่นละมั้ง เที่ยวนี้
โอ้ย เพื่อนเอ้ยจูดมาจักปีจักปี กูบ่เห็นมันขึ้นจักเที่ย
บั้งไฟมันคือชีวิตคนน่ะล่ะมันมีขึ้นมีลง
เฮ้ยโตคือมั่นใจแท้กูล่ะบ่เสียมึงจักเที่ย
<laughs> มึงคอยเบิ่ง
เออกูคอยเบิ่งอยู่เพื่อน
สาธุ พร้อมเลยเพื่อน
โอเค
กูมั่นใจเที่ยวนี้ ขึ้นสูงสูง ลงซาซาทำเวลาหลายๆ 3 2 1
เตือน เตือน มึงเป็นหยัง เตือนมึงเป็นหยังเตือน เติ้ลเอ้ยมึงเป็นหยัง เติ้ลมึงเป็นหยังเติ้ล มึงก็ได้มาตายจากกู พี่เพื่อน
ว่า
เที่ยวนี้บั้งไฟเฮาจะขึ้นบ่ เติ้ลเอ้ย
มั่นใจคัก
มึงเป็นหยังมึงมาปากูไปจังซี่
เที่ยวนี้ กูคงสิฮอดดาวเทียมพุ่นละมั้ง
เป็นหยังอีเพื่อน
ผู้เฒ่าสองคน
นั่นล่ะเด่นคือเด็กน้อยค่ะเด่นคือเด็กน้อย
นี่ล่ะ
ตายว่าแล้วกูว่าตายอีหลี
เขาจังเอิ้นว่าผู้เฒ่า
เออนั่นล่ะอายุเท่าไหร่ล่ะหึ
บ่รู้คือกันเดี๋ยวถ้าถามมันเขาเจ้าเบิ่ง
โอ้ ไอ้จังว่ากูมักซื้อเลข
กูก็สิซื้อคือกันล่ะ
มักซื้อเลขอยู่ดิเดี๋ยวนี้
เออเดี๋ยวถ้าถามเขาเจ้าเบิ่งกูก็สิซื้อคือกัน
นั่นล่ะ บอกเลยเด้อ กูว่า พึ่งวิธีอื่นดีกว่า มันบ่มีเงินเฮ็ดนาดิโอ้ยกูรอมาอยู่นี่จักปีแล้วเดือน
กูบ่กล้าแรงสุปีดอกนะ
คันซั่นกู สิจุดบั้งไฟนำมึง2 ปี หลังจากนั้นกูสิบ่เฮ็ดนำมึงเลย
ใจ มึงเห็นบ่หอโห เห็น จักมื้อหนึ่ง กูสิเฮ็ดบั้งไฟมาสูงกว่าหอโหวด
เออกูถามเบิ่งอยู่มึง
มึงคอยเบิ่ง
เออ
กูสิเฮ็ดให้มึงเบิ่งเด้อ
กูขอโทษเด้อเพื่อนที่กูเอากระดูกมึงอะใส่บั้งไฟนำ ไปอยู่เทิงฟ้าเด้อเพื่อนเด้อ ขึ้นสูงสูง
ลงซาซา ได้เวลาหลายๆ 3 2
1ไป บ่ขึ้นว่ะ บ่ขึ้นเสย จังได๋ ก็บ่ขึ้น โอ้ยเฮ็ดตั้งแต่น้อยจนว่าหัวงอกจนเฒ่าหลังงอม โอ้ บ่ขึ้นเสย กูขอโทษเด้อเพื่อน มันบ่ขึ้นว่ะ
โอ้ ฮาโอ ฮาโอ ฮาโอ
เรียนตกผู้เดียว
สาธุสากะวันทาใสเก่า วายฮอดเจ้า พญาแถน อยู่ในแดนเมืองบนสันฟ้า โพดผู้ขาฝนหลังลิ้นมา แต่เหตุนาลำบากเหลือทน ยากน้ำฝนขันปีใดแรง เขียนเรื่องแจงหน่วยงานใดใด บ่มีไผ เหลียวมาพ่อน้อย ว่าสิซอยแต่ยามไปหา จนว่านาขี้ดินแตกเคือ บ่เห็นเกือมเห็นห้อยมาซอง เลยมาจองตัดไม้เฮ็ดทาง